สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ <coughs> วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปหลวงพ่อแก้ววัดวัดเครือวัลย์ครับ องค์นี้ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ครับ พิมพ์หลังเบี้ยนะครับ หลังเรียบครับ ผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้ใจยาหน่อยครับชมรับฟังด้วยนะครับ นี่ครับ นี่องค์นี้เป็นเป็นพิมพ์หลังแบบหลังเบี้ยนะครับ ไม่ใช่หลังแบบนะครับ หลังเบี้ยครับ หลังเรียบนะครับ ตามภาษาเขาเล่นพระเขาก็เรียกหลังเบี้ยครับ ครับชมครับนี่ครับหลวงพ่อแก้วครับ พุทธลักษณะต้องจำให้แม่นนะครับ <coughs> องค์พระนี่ครับ เนื้อคลุกลักจุ่มลักครับ นี่ครับคลุกลักจุ่มลักครับ นี่ครับ เนื้อจะออกสีช็อกโกแลตอ่อนๆนะครับ ครับเดี๋ยวผมดูดีๆนะครับ <coughs> พระเนี่ยต้องดูให้ดีๆและสังเกตให้ดีๆนะครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นหลังเบี้ยเป็นพิมพ์ปิดตาครับ ท่านข้อควรสังเกตต่างๆ ที่ท่านควรพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับ ดูนะครับ ช่องตรงนี้นะครับ เขาจะเป็นช่องร่องกลางนะครับ นี่ครับ มือจะวางห่างนิดหน่อยครับ ประสานเข้าที่ใบหน้าครับ ดูครับ ดูเชื่อมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ ด้านขวามือท่านซ้ายมือเรานะครับ ครับ นี่ครับองค์นี้ท่านจะสูงกว่าด้านนี้เล็กน้อยนะครับ องค์ด้านนี้จะสูงกว่าครับ ต่างระดับกันนิดหน่อยครับ ถ้าไม่สังเกตจริงๆจะไม่รู้ครับ ถ้าจะดูลวกๆผ่านๆไป มันก็จะดูเหมือนเท่ากันครับ แต่ถ้าสังเกตดีๆครับร่องกลางตัวนี้เป็นอาหารท่านต้องสังเกตให้ดีๆนะครับ และสังเกตครับคลุกลักจุ่มลักครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ครับ พระพระเป็นเกือบร้อยปีหรือเป็นร้อยเศษปีเศษก็ไม่ทราบแน่นอนนะครับ ผมก็ไม่ทราบได้แน่นอนครับ เพราะผมไม่ใช่เป็นนักเขียนนักพูดครับ นักหาข้อมูลครับ คือนักดูครับ ดูที่แท้องค์พระหรือไม่แท้ด้วยเถอะเราดูได้ครับ เราศึกษาเรียนรู้มาครับ ครับ เรียนรู้มาอย่างถ่องแท้ครับ จากของจริงต่างๆ หลายรุ่นนะครับ ทั้งของแก้ของเทียมก็มีครับ มีหลากหลายแบบนะครับ ครับผ่านหูผ่านตามาเยอะครับ เพราะอายุมากก็พอสมควรแล้วครับ ครับ อายุก็มามากพอสมควรแล้วครับ แปดสิบเอ็ดแล้วครับ ย่างครับ ครับ ครับ เล่นมาตั้งแต่สามสิบกว่าปีแล้วครับ สะสมมาครับ เห็นมาครับ ครับ สะสมพระมาก็ตั้งแต่หนุ่มๆนะครับ อายุตอนนี้ก็แปดสิบกว่าก็ใช้เวลาห้าสิบกว่าปีแต่หลากหลายการสะสมนะครับ ครับครับ การสะสมนะครับ มันก็ต้องใช้ทุนทรัพย์ครับ หาได้ขายได้เช่าได้ปล่อยได้ เราก็เช่าต่อครับ ครับต่อทุนไปเรื่อยๆครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่คือหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังเบี้ยครับ หลังเรียบครับ เขาจึงเรียกว่าหลังเบี้ยครับ ฟังและชมครับ ครับ ผมย้ำนะครับ ให้ท่านเข้าใจถึงหลักการพูดของผมนี้ ผมพูดย้ำเพราะอะไร เพราะบางคนมันมีคนมีคอมเมนต์นะครับ มีสิทธิ์คอมเมนต์ก็จริงครับ แต่เขาก็น่าจะเอาพระแท้ๆของเขาที่เขามีมาลงนะครับ มันน่าจะมันน่าจะน่าสนใจกว่านะครับ ครับ ไม่รู้ความรู้แค่หางอื่นก็ออกมาคอมเมนต์มันไม่ใช่นะครับ คุณต้องชมแล้วครับครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจแล้วครับ พิจารณาอย่างมีสตินะครับ พระนี่ครับอย่าไปฟังเขาเล่าจำเขามานะครับ เข้าทางเขาหมดแล้วครับ ครับดูครับ องค์พระนี่แท้ไม่แท้นี่ครับ เราต้องดูว่าแท้ก่อนนะครับ ชอบก่อนแท้ก่อนครับ แล้วแท้ต้นฉบับที่เราเคยเห็น เล่นตามคนเขาโบราณครับ คนที่เขาเล่นกันก่อนเรานะครับ ครับ ไอ้พวกแอบฝังใหม่ๆอยู่เนี่ย มันเอาก็ทำพระแก้วมาขายครับ แล้วก็มาสร้างสตอรี่ต่างๆ คุณก็ต้องพึงระวังนะครับ พึงระวังนะครับ ครับ ครับ พุทธลักษณะต้องจำให้แม่นนะครับ ตรงนี้ร่องกลางนะครับ แขนด้านนี้จะเนี่ยด้านขวามือท่านเนี่ยครับ ซ้ายมือเรานะครับ มันจะสูงกว่าด้านนี้เล็กน้อยครับ ถ้าไม่สังเกตจริงๆจะไม่รู้นะครับ ครับ เนี่ยฝ่าเท้าต่างๆเนี่ยการประสานเท้าตรงตรงนี้มันจะอุ้มกว่าเล็กน้อยครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ พิจารณาด้วยครับเขาเรียกว่าพิจารณาพุทธลักษณะครับ ให้ให้ไปกับปัญญาของท่านเองนะครับ พร้อมๆกับปัญญาของท่านเองครับ ฟังคลิปนี้ท่านคอยเข้าเข้าใจได้นะครับ ฟังครับชมครับ ชมอย่างเข้าใจครับ ใบหูต่างๆต้องดูดีๆนะครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ พระเนี่ยเขาเป็นพระเป็นหลักร้อยปีนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่คือหลวงพ่อแก้ววัดเครือลังวันครับ ครับชลบุรีนะครับ ที่เป็นยอดนิยมครับ แต่ไม่ค่อยพบเจอแล้วครับ หลังเบี้ยครับ เจอพบเจอส่วนมากจะเป็นหลังแบบเยอะครับ หลังเรียบไม่ค่อยเจอครับ ผมก็เจอองค์เดียวนี่แหละครับ จึงมาถ่ายทำให้ท่านชมครับ และพิจารณาว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยมันถูกต้องหรือใช่หรือไม่ ให้พิจารณาด้วยนะครับ ไม่ต้องฟังผมอย่างเดียวนะครับ ผมไม่ได้ให้ใครเชื่อผมนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่เขาเรียกพิมพ์หลังเบี้ยครับ ดูครับ ผมจะชี้ให้ท่านดูครับ นี่ครับ ความเก่าท่านต้องไปรู้เป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับ พระจุ่มคุกรักจุ่มรักนี่ครับท่านต้องดีครับดูให้ดีๆนะครับ รักเก่าหรือไม่ ครับ เก่าหรือไม่ ความเก่ามีไหม ครับ ถ้าความเก่ามีผสมผสานกัน กับเนื้อผ้าที่ เป็นอายุเขาตามอายุนะครับ ท่านต้องเข้าใจได้โดยตัวท่านเองครับ อย่าไปฟังเขาเล่าจำเข้ามาครับ นี่ครับ เขาเรียกหลังเรียบนี่นะครับเขาจึงเรียกผมจึงเรียกว่าหลังเบี้ยครับ เรียกตามคนเขาเล่นแรกต้นๆนะครับ ครับ แรกๆครับ ครับ หลังเรียบก็ได้ครับ หลังเบี้ยก็ได้ครับ คือมันเรียบครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจเลยครับ มาดูขอบข้างกันครับ นี่ครับ พระนี่ก็จะมีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ นี่ครับ ขอบทิวเล็กๆนะครับ มันเป็นทิวนะครับท่านต้องสังเกตให้ดีๆนะครับ ดูให้เข้าใจด้วยนะครับ ขอบทิวนี้เขาบังคับพิมพ์นะครับ มีทุกองค์นะครับ ครับ ด้านในกันด้านในในดูดีครับ ขอบทิวนี่ครับ อย่าทิ้งนะครับ ดูให้ไปครบถ้วนด้วยกันครับ ทิวเส้นบังคับพิมพ์นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เส้นทิวนี่ครับ เห็นไหมครับร่อง แต่องค์นี้มันละเอียดมากครับ เล็กมากครับ จะเห็นยากครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ถ้าเป็นปื้นมาแนวเดียวนี่ไม่ใช่หรอกครับ ครับ ถ้าต้องดูนะครับ เส้นบังคับพิมพ์ครับ ครับ กดพิมพ์ลงแล้วมันล้นออกมาอยู่ข้างหลังนะครับ ล้นพิมพ์มาเล็กน้อยครับ ดูได้ชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เส้นบังคับพิมพ์ครับ ท่านต้องดูให้ได้นะครับ พิจารณาให้ออกนะครับ เนี่ยครับ เส้นบังคับพิมพ์ครับ เล็กๆครับ ชมครับ นี่ครับ องค์นี้ครับ มันมีไม้เสียบขึ้นด้วยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เส้นบังคับพิมพ์ครับ พอล้นมาเขาก็ แงบๆตรงนี้ต่อรูนี่เสียบขึ้นเอาขึ้นจากแม่พิมพ์ครับ เพราะผ้ามันหมาดมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ ดูและชมครับ แต่ละองค์มันไม่เหมือนกันนะครับ ครับ ต้องดูนะครับ สังเกตดีๆนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในองค์พระนี่ครับ สิ่งที่มันเป็นปฏิกิริยาในองค์พระนะครับ ท่านต้องเข้าใจได้โดยตัวท่านเองครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ขอบเทียวอย่าทิ้งนะครับ ครับ ชมและฟังครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ ถ้าเป็นปื้นเดียวอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ เป็นแนวเดียวหมดนะครับ มันมีขอบบังคับพิมพ์อยู่นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ผมให้ข้อควรสังเกตที่ชัดเจนและละเอียดครับ ครับ ชมไปด้วยกันครับ ชมด้านหน้าต่อครับ นี่ครับ อย่าทิ้งนะครับ เส้นนี้ครับ เส้นร่องนี้ครับ ดูครับ ต้องมีทุกองค์นะครับ ไม่ใช่มาหยุดที่ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาครับ ครับ แล้วด้านนี้จะสูงครับ ด้านขวามือท่านเลย ซ้ายมือเราเนี่ย จะสูงกว่า ด้านซ้ายมือท่านขวามือเราครับ ดูครับ สูงกว่าเล็กน้อยครับ แล้วลักษณะธรรมชาติของการยุบย่นย่อต่างๆ ความเก่านะครับ ท่านต้องดูเป็นองค์ประกอบนะ รักเนี่ยมันร้อยกว่าปีครับ ครับ ร้อยปีเศษหรือยังไงต้องไปหาข้อมูลเอาด้วยนะครับ ครับ ครับ ผมไม่ใช่นักเขียนนะครับ ไม่ใช่นักเล่าครับผมเป็นนักสะสมแล้วก็ สังเกตจากความเป็นจริงแท้หรือไม่เราพิจารณาด้วยสติและปัญญาของเราเองครับ ท่านก็ต้องใช้สติปัญญาของท่านพิจารณาด้วยครับ นะครับพิจารณานะครับสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนั้นใช่หรือไม่ ผมไม่ได้ให้ใครทุกคนทุกท่านมาเชื่อผมนะครับ นี่ใบหูต่างๆนี่ครับคมแหลมครับชาครับ ครับดูครับดูและชมอย่างเข้าใจฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับ นี่ครับเขาเรียกหลัง พิมพ์ หลวงพ่อแก้วพิมพ์ใหญ่หลังเบี้ยครับมันมีหลังแบบครับ ครับแล้วก็มีพิมพ์กลางพิมพ์เล็กก็มีครับแต่ผมพิมพ์กลางผมลงไปแล้วครับ เป็นลัก สีแดงครับ ครับดูดูและชมครับนี่องค์นี้เป็น ลักดำนะครับ จุ่มลักคุกลักจุ่มลักครับข้างเนื้อในเขาจะองค์ ช็อกโกแลตอ่อนๆนะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับพิมพ์ตรงต้องลงให้ถูกต้องนะครับพิมพ์ทรงนะครับ มันเป็นข้อควรสังเกตที่สำคัญมากครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับ อยากชมองค์จริงก็เชิญนะครับอยู่จังชั่นนะครับอยู่ที่ตึกแดงสวนจตุจักรครับ สวน ตึกแดงสวนจตุจักรครับ ครับใกล้ๆสถานีบางซื่อแหละครับ ครับ ดูครับ เขตสวนจตุจักรนะครับ ดูได้ชมอย่างเข้าใจครับ อยากชมองค์จริงเชิญนะครับ อยากจะพอชมฟรีก็ยังได้นะครับ ครับเพื่อเป็นการศึกษาเรียนรู้ไปด้วยครับ ทุกท่านก็ควรจะศึกษาและเรียนรู้ก่อนเช่าซื้อนะครับ ครับอย่าไปฟังเขาเล่าจำเขามาครับ ไม่ต้องเข้าทางผมเข้าทางใครเลยครับ ท่านต้องมีสติและปัญญาของท่านเองนะครับพิจารณาว่าแท้หรือเปล่าก่อนจ่ายสตังค์นะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ครับอย่างนี้สวยไหมครับ ชัดไหมครับใช่ไหมครับพระองค์นี้เดิมๆนะครับ เก็บมาหลายสิบปีแล้วครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับพิมพ์ทรงต้องถูกต้องเลยนะครับ ครับ เส้นบังคับพิมพ์ก็สำคัญนะครับ ครับมีทุกองค์ครับ ดูครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับ ครับสวยไหมครับใช่ไหมครับ ชัดไหมครับสวยใช่ชัดกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามด้วยนะครับ คลิปต่อไปเราจะเริ่มลงครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ สวัสดีครับ